เดี๋ยวผมแยกจอให้ อ๋อครับเมื่อกี้ วิ่งไวจัด นี่ตรงข้ามจะประมาณนี้ นี่ เป็นโชว์ในตันเลย วิ่งวิ่ง แค่บอลแรกไม่ได้หรอกต้องไม่ตัน ผมมันร้อน เฮ้ย เก็บรัวอะไรเนี่ย
1 นาที 5 วิเหมือนกัน
ใคร